กราบนมัสการครับท่าน
สการค่ะ
เอออาสาธุเจริญพร
พระอาจารย์ ครับ
ค่ะ ค่ะพา FC มาติดตามแนวทางเลขแม่หนูเนาะพี่น้อง แต่ว่า
ครับ
อืม
ค่ะ
เพิ่นเป็น
เป็น
เราสั่งความไว้นั่นล่ะค่า
ยังไงครับ
FC ทั้งช่องแอดมินเพิ่นมาเด้อว่าซั่นเดี๋ยวไปเฮ็ดโรงทานก็เลยให้เพิ่นไปเฮ็ดโรงทานให้อีกวัดหนึ่ง
ค่ะบุญกฐินบ่ค่ะปู่
เพิ่นเลยสั่งความไว้ บุญกฐิน
อืม
บุญกฐินก็เลยบอกเพิ่นเฮ็ดโรงทานคันเพิ่นมาก็บอกเลขเพิ่นแหน่ตัวเก่าหั่นล่ะเพิ่นว่านะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็มีย้ำตัวเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าตัวที่เพิ่นฟันไปข้างล่างเพิ่นบอกให้กันบนไปนำแหน่เพิ่นว่านะ
โอ้ค่ะ เอาพี่น้อง
ให้กันบนไว้นำ
นะคะ ตอนแรกนะคะแอดว่าสิมาสัมผัสเมนูสดๆนะคะตอนพ
อืม ไปติด
ระอาจารย์ก็เลยให้เมนูไปซอยงานวัดนะคะ วัด
ไปเฮ็ดโรงทาน
เพิ่นอยู่ไกลเคียงนี่แหละพี่น้องนะคะ ไปเฮ็ดโรงทานนะคะ
เฮ็ดโรงทานให้กันนำ
แต่ว่าเพิ่นกับฝากความไว้นำพระอาจารย์ว่าขันชบาขึ้นมากะ
อืม
ให้นะคะ สัมผัสพระอาจารย์แทนก็ได้นะคะ ให้พระอาจารย์นี้
อ่า
บอกแนวทางให้ FC ก็ได้นะคะเนาะ
อืมนั่นแหละ
ค่ะเพิ่นสร้างความไว้กับพระอาจารย์นะคะเนาะ
เพิ่นสร้างความไว้เราก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่นนั่นแหละแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
คันเพิ่นบ่ว่างนี่
มันก็
เพราะว่าเพิ่นก็อยากแบ่งปัน
ครับ
FC อยู่เนาะค่ะเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันก็เป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ก็ว่าสิมาสัมภาษณ์เพิ่นตั้งใจ
ก็ตั้งใจว่าสิมานั่นล่ะบัดเพิ่นได้สั่งไว้
ครับพาสายฝนขึ้นมานะครับ
พากัน
เนื่องจากมื้อนี้ก็เป็นฝนเข่าอีกนะครับฝนตกอีกนะครับ
ค่ะ
พายุอิหยังบุเนี่ย
ครับ
ค่ะจักหน่อยก็สิเป็นแม่นบุญอยู่นี่ล่ะพี่น้องทำลำไยนี่ล่ะค่ะ ให้
อืมสาธุ
พระอาจารย์เฮ็ดศาลาแล้วนะคะจังซี่
ครับ อาจจะ
อันนี้เนาะ
จัง
มีการ
ค่ะเนาะ
ค่อยสิได้มาไผสิมาก็มา
ค่ะ
ทำ พิธีถวายศาลาบ่พระอาจารย์
อืม ที่ถวายศาลา
ค่ะเอาไก่ฮอดมือฮอด
ครับ ก็ ยังบ่ทันได้ฮอดมื้อ
ไก่ฮอดมือฮอดหยังเนาะพี่น้องจังสิบอกบุญเพื่อพี่น้องอยากร่วมทำบุญนำกันเนาะ
ใกล้ๆมื้อเรา ใกล้ๆมื้อเราค่อยว่ากัน
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะอันตามแนวทางที่ก็บ่ทันได้ลงจักเทื่อเนาะแม่นบ่
ครับบ่ครับ
บ่ทันได้ลงไปแม่นบ่ที่เพิ่
บ่
ลงแล้วค่ะลงตั้งแต่ตองวดค่ะโต
นโทรมา ลงไปแล้ว
ต่องวด
ที่เพิ่นให้มา
อืม อ่าแต่เพิ่นก็ซ้ำ
ก็ว่า บางงวดก็มีว่ามีเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงสินะคะ ก็มาย้ำให้ FC เบิ่งนะคะ
อืม ตัวเลขคันบ่เปลี่ยนแปลงเด้อ FC ทั้งช่องสบาพารวย
ค่ะ
สายเขมรพารวยวิไลให้โชค
ค่ะ
ตัวเลขกันยังยืนยันตัวเก่าเพิ่นบอกว่าให้ยืนยันตัวเก่าเนาะ
ครับ
โอ้
ให้ยืนยันตัวเก่าเพิ่นก็ยืนยันตัวเก่า9 3 8ตัวเก่าหางเดียวเหมือนเดิม
อ
เด้อ
สำหรับืชุดสามตัว
ม
สำหรับชุด3ตัวแล้วก็ ที่ว่าที่เพิ่นเน้นข้างล่างกันบ่
ค่ะ
9 4เม็ดเดียว
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้กันบนนำ
โอ
ให้กันบ้นไว้นำแน่
94นี่เอาให้เอาขึ้นบนน้ำแน่
เกิดว่าคันมันพลาดขึ้นบนเพิ่นว่าให้กันบนนำมันก็บ่หลายตัวนะ
ค่ะ
ครับ
ถึงว่า94 49เฮาก็กลับเอาเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางเลขหลุดในกล่องที่พี่น้องรอคอยล่ะพี่น้องนะคะเนาะ
เฮาก็กลับไปพร้อม แม่นนั่นน่ะ มันเป็นตัวเลขตัวนั้น
มื้อนี้เป็นวันที่15นะคะช่วงบ่ายนะคะเนาะกะมาย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ
เป็นบนบวกล่างเด้อบนบวกล่างมันมีคู่เดียว
คู่เดียว94ให้บนบวกล่างเมนูเพิ่นสั่งความไว้เนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นสร้างความไว้มาจั่งซั้น
ค่ะ
หรือเฮาบ่มักตัว คือเพิ่นบอกไว้ว่า 938 เฮาบ่มัก 38 หรือเฮามัก 98 เฮาก็ซื้อไปนะ
อ๋อ คือว่าตัดเลนได้
เฮาตัดเลนได้นะ คือ ค่ะ งวดที่มันออก เห็นบ่ที่เพิ่นปล่อยไปอิหยัง
630
306
306
มันออก 703
ครับ
ค่ะ
คือไฟที่หลุดมาตอนเพิ่นไปเมืองลาวแม่นบ่
ครับ
มื้อหวยออกนะ 669 กับ 050 ตัวตกมา ไปอยู่เมืองลาว เฮาบัดเอาบ่ทันนะ
มันบ่ทันครับ
ค่ะ
โทรศัพท์โทรก็บ่ติดบัดนี้นะ เพิ่นก็ไปเมืองลาว แต่ว่างวดนี้มาก็ได้ตัวนี้
โทรติด ต่อกันบ่ได้พุ่นแล้ว
อันนี้ก็เพิ่นก็คือเอาไปเป็นแค่แนวทาง คันตัวใดมันดังเฮาก็อย่าซื้อนะเอางวดใหม่นะ
ครับ
ค่ะ
คันมันบ่ดังก็ซื้อไป
แต่ว่า
อันนี้
คันผู้ใดได้ติดตามนี่ ปล่อยคลิปไป
สิฮู้จัก
ไปตั้งแต่เลขตัวนี้ยังบ่ทันดังมา
แม่น ตัวนี้บ่ทันได้ดังมาเลขตัวนี้
ค่ะ
บ่ทันได้สรุปที่หนองบัวลำภู 38 ซ้ำ
ครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่าตัวนี้มันไปก่อนหมู่แล้ว แม่น
แม่น มาก่อน
ปล่อยไปแต่ก่อน ไผสิว่าเฮาเลขดังไปปล่อยก็เอาแต่เพิ่นว่า เพราะว่าตัวนี้เฮามันไปตั้งแต่วันที่
ครับ
2
ครับ
งวดนั้นก็ให้ไปวันที่ 2 ตัวหนึ่ง แล้วก็งวดนั้นก็เอามาไปติดเสาศาลาไว้แต่วันที่ 3
ค่ะ
938 ที่เพิ่นบอกมานะ นั่นน่ะ แต่เฮาก็เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเอา เอฟซีแม่นบอกเฮาเด้อ
ค่ะ
เนี่ย มันมีตัวนี้
เมื่อวานนี่ที่ว่าโทรกับแม่หนู แม่หนูว่าฝันนี่ เพิ่นฝันจังได๋ค่ะ ตอนที่โทรไปหาเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นกำลังเดินทางมาหาพระอาจารย์
อ๋อ
เพิ่นฝากความไว้บ่คะ เรื่องความฝัน
ฝัน อันนี้ความฝัน เพิ่นฝันว่าน่ะ เพิ่นฝันว่าได้ 76 กับ 75 ว่าซั่นว่า เด้อ
ฝัน แม่หนูฝันได้ 76 75
ฝัน
เพิ่นฝันว่าจั่งใดล่ะพระอาจารย์ เพิ่นบอกให้ฟังบ่ เพิ่นอันเมื่อวานนี่พี่น้องนะคะ ฉบาขึ้นมาหาพระอาจารย์นะคะเนาะ บัดนี้โทรถามแม่หนูว่าแม่หนูสิมาฮอดตอนใดนะคะ
75
แม่หนูเพิ่นว่าสิมาฮอดค่ำนะคะ ฉบาก็เลยลงไปก่อน เพิ่นเลยว่าเพิ่นฝันดีนะคะ อยากบอกเอฟซีนะคะ ตอนแรกว่าสิมาสัมภาษณ์สดๆ เรื่องความฝันนะคะ
เออ อันนี้ตัวที่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเนี่ย อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
ค่ะ
นี่ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝัน ฝันตัวอยู่ฝั่งนั่น
ฝันก็คือ 76 75 นี่ปะคะ
เออ นี่แหละ 76
ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟซีครับ นี่เป็นแนวทางของแม่หนู
อันนี้คือตัวเสริมความฝันเพิ่น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันอยู่นี่ล่ะ อันที่ไผก็รอคอยมาแต่ไสก็อยู่นี่ล่ะ
เลข ค่ะ
แม่นบ่แม่นเฮาก็ไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ครับ
นี่แหละเพิ่นฝัน
เพิ่นบ่บอกให้ฟังบ่คะพระอาจารย์ว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใด ตอนแรกเพิ่นเว้าในโทรศัพท์ว่าสิมาเว้าสู่ฟังอยู่นี่ค่ะ
ฮะ
เขียนวันที่ตัวนี้ให้เอฟซี
โอ้ 16 เนาะ
ครับ
เพิ่นฝันว่าน่ะ เพิ่นฝันมีคนมาบอก มาเขียนเลขให้ 76 กับ 75 ตัวแดงจึ่งครึ่งว่าซั่นเพิ่นว่านะ
โอ้
โอ้ ครับ
ฝันว่ามีคนมาเขียนให้ แม่น ว่าซั่นพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี้เจ้าบ่าว่ามันค่ำแล้วก็เลยลงเมือก่อนพี่น้อง ลงกลับก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เด้อ
ก่อนแม่หนูสิมานะคะ
นี่คือวันที่ 16 ตุลาคม 65
ครับ งวดที่จะถึงก็คือมื้ออื่นนี่
มื้ออื่นนี่แหละ
เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่ 15 นะครับ ทางแอดขึ้นมานะครับ
งวดประจำวันที่ 16 นะคะ
ครับ
นั่นน่ะ มีเท่านั้น ก็คันคือมาแล้ว คันมันบ่ดังก็คือกะว่าไงก็บ่เปลี่ยน
ค่ะ
นะ แต่คันมันดังแล้วเฮาก็ฟังกระแสอีกนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคันโค้งก็สิโค้ง ก็สิโค้งได้ส่ำนี้ล่ะโค้งวันที่
ค่ะ
15 นี่แหละ
ค่ะ
เพิ่นก็ยังยืนยัน
สุดท้ายแล้วนะครับ
ยืนยันตัวเก่าหั่นน่ะ
76 75 นี่เป็นเลขความฝันแม่หนูเด้อครับ
เอฟซี
เลขความฝันแม่หนู
ใส่ดุลพินิจเบิ่งเอา
เลขหลุดที่พี่น้องรอคอยย้ำเป็นตัวเก่าพี่น้องนะคะเนาะ
เป็นตัวเก่า
ผู้ใดที่ว่ารอคอยนะคะ คอมเมนต์เรียกร้องเข้ามาหลายนะคะ รอเลขหลุดนะคะ จากแม่หนูนะคะ คือ 938 94 นะคะ ถ้าผู้ใดได้ซื้อไว้ตั้งแต่ปล่อยนะคะ ไปหลายมื้อแล้วนะคะ ก็คงสิซื้อได้กันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ให้บอกง่ายๆ คือปล่อยก่อนเลขดังสิมาว่าจะไป
แม่นค่ะ
แม่นแม่น
ก็คงสิซื้อกันได้อยู่เนาะ
มันมาส้นกันพอดี
ท่วมกันพอดีเนาะค่ะเนาะ
มันท่วมกัน
คือกันกับงวดอัน 583 นั่น ก็ได้มาสามตัวแตกพี่น้อง
แม่น
ก็ท่วมกับเลขดังคือกันงวดนั้นเนาะค่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่ากับผู้ใดซื้อก่อนน่ะก็ซื้อได้
ซื้อได้
งวดนั้นก็แตกสามตัวพี่น้อง
แต่ว่างวดนี้นี่ มีเขาไปล่ำไว้เบิดแล้ว ลอตเตอรี่มีเอาไปมาไว้เบิดแล้วนี่
โอ้
พระอาจารย์
กำลังน่ะแม่น
พระอาจารย์ได้หลายใบอยู่บ่
นะ ผู้ลำบัดมันออกพุ่นล่ะ เพราะสิ
เดี๋ยวเบิ่งจะสิอ้างติ
<laughs> มันออกตัวใด
เอาครับ ย้ำแนวทาง 94 นี่เป็นว่าบนล่างนำเด้อครับ
ค่ะ เพิ่นว่าเพื่อ
แม่นว่า
มัน เพื่อโดดขึ้นบน
ห้าโดดขึ้นบน 94 นะครับ
ลองพิจารณาเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมักเฮาจั่งตาม บ่มักเฮาก็ปล่อยผ่าน นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะ
อันนี้คือเลขของอัน
ค่ะ
เพิ่นฝากไว้ แต่ว่าของปู่มันก็หลายตัวอยู่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เอาของพระอาจารย์ก็ปล่อยคลิปไปแล้วพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเลขสูตร หรือว่าเลขคำนวณนะคะ
เลขขันน้ำมนต์
ไปเบิ่งได้
โค้งสุดท้าย
นะคะเนาะ
ขันน้ำมนต์ก็มี
สวดเหรียญครับ
สวดเหรียญก็มีพร้อม คันเลขติดศูนย์ ปู่ว่าเนี่ยมันสิติดอยู่ 03 07 08
ค่ะ
ลงไปในคลิปเดียวกับรวดเฮาได้นี่
ครับ
โอ้
03 07 08
ครับ
นะ
บ่แม่นนี่บ่ค่ะ
แม่นนั่นล่ะ
เอา อันนี้ของพระอาจารย์เอาฝากใส่ในคลิปนี้เลยพี่น้อง
ฝากใส่ในคลิปไปเลย
ฝากใส่ในคลิปแม่หนู
เอาฝากใส่ในคลิปแม่หนูเนี่ยพี่น้อง
ครับ
เอาออกเลยก็ได้ของแม่หนู แคปมันแคปแล้วล่ะ
อันนี้ฝากไปนำ
ครับ
คันเลขติดศูนย์คือว่าน่าสิมีอยู่สามคู่ คันเลขติดเก้า บัดนี้มันมา
แค่บ่ามักตัวนี้เด้อพี่น้อง มัก 07
บัดนี้ที่เลขข้างในคันเพิ่นมา มันมาส้นหยังบัดนี้ ส้นอยู่สองตัวบัดกับเลขที่เฮาปล่อยไปเด้ เห็นบ่
ครับ
อ๋อ
เลขข้างในเนี่ยเห็นว่ามันมาส้นกัน ก็สิมักหลาย
อ๋อ เลขแม่หนูมาตรงเลขพระอาจารย์ตัวนี้
94 กับ 38 บัดนี้เนี่ยมันมาตรงกันนะ
แต่ว่าสามตัวบ่ตรงเนาะ สามตัวพระอาจารย์ 94 ของเพิ่น 38
บัดนี้อัน
094
อันคลิปที่เฮาลงไปก่อนนั่น คือจะบ่าลงต่องวดไปหั่นแม่นบ่ ได้เขียนไว้บ่เหรอ ไอ้ที่ชุดเต็มมันแหม
ชุดเต็มมันลงไปแล้วค่ะ ตั้งแต่
อยู่ไสได้มาบ่
บ่ค่ะ บ่ได้เอามา
อยู่ไสบู เดี๋ยวเบิ่งเด้อ แป๊บหนึ่ง เอฟซีแอดมินพวกบอกเฮาใจเย็น มีแต่กระดาษเลข นี่ อันนี้ก็ฝากไว้นำนี่ รอบนี้สิติดบ่ติด
เลขวิ่งเงินล้าน
เออ ล้านเปอร์เซ็นต์
เอาสรุปใส่กันเนาะพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้วนะคะเนาะ เอาไปร่ำไปรวยนำกันพี่น้อง
เอาไปเป็นแนวทาง
วิ่ง 9 กับ 0 ครับ เลขวิ่งเงินล้าน อ.สายเขมรครับ
แต่ว่าเลข
16 ตุลาคม
หาบ่พอ
เอาให้เอฟซีเพิ่นย้อนเบิ่งกันเลยเนาะค่ะพระอาจารย์
ไปย้อนเบิ่งที่ชุดเต็มนะ ชุดเต็มหกชุดนะ
ค่ะ
เห็นว่า
ค่ะ
ชุดเต็มหกชุดมันบ่ไปชนกัน
เอาเสียงเขา เอาค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ แนวทางนะคะ เลขหลุดในกล่องของแม่หนูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ แม่หนูก็ฝากความไว้กับพระอาจารย์นะคะเนาะ คันขึ้นมาบ่พ้อนะคะ ก็คือสัมภาษณ์นะคะ กับพระอาจารย์นะคะเนาะ เพราะว่าฝากแนวทางไว้กับพระอาจารย์นะคะเนาะ แล้วก็แนวทางสรุปในโค้งสุดท้ายนะคะ มีฝากต้อนของพระอาจารย์นะคะ สายเขมรให้พี่น้องนำนะคะ ก็คือนะคะ ชุดสรุปของพระอาจารย์นะคะเนาะ ในคลิปนี้ก็ถือว่าเฮาได้กันสองเด้งเนาะพี่น้องเนาะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ให้พี่น้องโชคหมาน ให้พี่น้องร่ำรวยสุขุสุขคนนะคะ ผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะเนาะ ให้โชคหมาน ให้ได้เงินแสนเงินล้านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
ครับ